แล้วเบิดแล้วบ่นี่น่ะ
มันจิกบ่ได้บ่
จิกเบิดแล้วก็คือบ่นั่นเบิ่งคือบ่เทน้ำเบิ่ง
เอาทางมาดูค่ะ
แม่น มันสิลงบ
มาทดสอบเบิ่งได้น้องเอ้ย
่
เนาะ อันนี้ก็
มันต่ำมันต่ำ
ว่าแต่ว่าลูกไปแล้วนะลูกไปเขาพูดน้ำอะไรอยู่พี่เดี๋ยวนี้สังเกตเบิ่งพี่
อันปิดอยู่ บ้านนี้
อะไรเลยน้องเอ้ย
เนาะคือสิได้ละมั้ง
นี่มันจะอ่างอยู่นี่น้อยนึงแล้วก็ทางเพิ่นตะกี้หันเพิ่นเทหันก็พอดีได้บ่เพิ่นมาปรับตรงนี้บัดนี้
มันเลยนั่นมันเลยสูง
มันได้สูง ก็สิติดกระโหลกมันก็ทำนี่แน่น้องเอ้ยเนาะได้แล้วทำนี้เพื่อติดกระโหลกกระโหลกเพราะว่าเขาบ่ได้คัดมันเด้
แม่น
ใส่มันก็ซ้ำนี่แหละ แต่ว่า คือเราบ่เตียงเพิ่นโทรหาน้องว่านี่ว่าเพิ่นสิรับผิดชอบเป็นให้ทางบ่สร้าง
ทาบานประตูบ่
ทาสีบานเลย แต่เพิ่นฮู้แล้วบ่
พอสร้างบ่ได้มามื้อนี้
บ่ทางบ่สร้างเพิ่นได้ฮู้แล้วบ่ว่าเจ้าได้บอกเพิ่นแล้วบอกว่าทาเลย
อัน
เมื่อวานนี้ค่ำแล้วเขาเจ้าเมื่อเบิด
โอ้
แสดงว่าเพิ่นยังบ่ฮู้ โอ
ตอนแรก้นี่แหละสิไปบอกเพิ่น มื้อนี้ก็เจ้าไปบุญแน่
กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าลุงก็สุขสุขคน ก็ยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลยโดย ก็มาพบกับพ่อในวันนี้เนาะทางสบุญ ก็ได้เข้ามาเบิ่งความที่ความละเอียดเนาะที่ว่าเมื่อวานในทั้งพ่อสร้างเพิ่นสาบพ่อพี่น้องเลย สาบมันโบก เสาเนาะ ตัวแล้วแล้วบ่สมบูรณ์แบบแล้วบ่เนาะแต่ว่าจังไรเก็บงาน เรียบร้อย ครบเซฟเบิดแล้วบ่ เพราะว่านี่ทั้งเฮากลับก่อนเมื่อวานนี่กลับก่อน นี่ตอนนี้ก็ได้มาเบิง เรือนซานของน้องแต๋วคือเก่าเนาะ นี่กับบันไดเราได้ตกแต่ง โสมหน้า ไว้ เรียบร้อย สมอยเนาะคือว่าทั้งมาเตียงว่าเราว่าสร้างสิมาทาสีไอ้บานประตูอยู่ได้ป้าเอ้ยบ่นี่ค่ะนะ ทางมาเตียงโทรมาว่าอีก2 มื้อเนาะมื้อ บ่แม่นมื้ออื่นก็แม่นมื้อ ฮื้อเพิ่นน่ะสิมา โทรมาถามมาเฮือนน้องแต๋วแล้วล่ะบ่แล้วแล้วอะเนาะ ว่าเฮาโทรหาทางสาวจ้อยให้เพิ่นทาสีบานประตูเลยอยู่ป้าไอ้เพิ่นน่ะ ไปทางใดล่ะสิม้อยสิมีแท้สองแม่ลูกนี่ ฮะ อยู่ไหน
เมียนอันนี้เลยแล้ว
ว่า เป็นไรอ้าว
ลาย
สบายดี
โอ้ย
เฮ้ยสีชัย
คนไปคนละ
เมียน
เมียนนั่นแหละบ่ได้เมียนไล่มือ
บ่ได้เมียนได้มือได้บ่มีเวลา
หกอยู่
เออเนาะก็เป็นเรื่องปกติ
แลนน้ำลูก
แต่น้ำลูก ประดิษฐ์น้ำเพื่อน้ำสารน้ำฝนผลบ่
แม่น
หมักพริกหมักนาวก็ใส่กระต้าหมักพริกก็ได้หมักนาวเจ้ากะ
บ่ย่านอันนั้น
หืม
ย่านมันสิเน่า
นี่มันเน่าใส่กันบ่
สิเน่า
นี่แหละกระถางตัวนี้ก็เพิ่นไปอันนั้นปูนโอบเนาะ
ยังบ่ทันได้ล้าง
ต้องได้ล่างคัดออก บ่สร้างบ่ได้มามื้อนี้บ่เนาะ
บ่ได้มา
แล้วเบิดระบอกเมื่อวานนี่เพิ่นใส่บานประตูให้เรียบร้อยแล้วห้องน้ำนะ
ห้องน้ำคือว่าบ่ได้เท
หึ
บ่ได้เทห้องน้ำ
บ่อันว่าประตูหันใส่ให้แล้ว
ใส่แล้ว
ถ้าใช้งานได้แล้วบ่
ได้แล้วยังบ่ทันได้ใส่
อ๋อ แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิแปลงห้องน้ำให้ได้บ่วานนี่เพิ่นบ่ได้แปลงบ่คะ
เพิ่นใส่แต่บานประตู
แล้วต้องขึ้นไปเบิ่งเนาะ เจ้าเฮ็ดนี่แล้วก่อน เฮาก็จักสิว่าจังไดเฮาบอกหลายเทื่อเลย <laughs> แต่เพิ่นบ่เฮ็ดให้กะ ก็คือเจ้าได้ยินและไอ้ก็บอกย้ำไปเลย เนาะ เจ้าอะนะบอกคนบ้านเดียวกัน <laughs> เพิ่นเฮ็ดให้อยู่จักยันช่วงเจ้าบ่อยู่ว่าจัก แต่ว่าพอสร้างผู้เพิ่นอยู่บ้านหนองไทรเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้แล้วเพิ่นน่ะกอยปูนอยู่เพิ่นน่ะ แต่ว่าปิดประตูประตังหั่น ห้องน้ำมันยังปิดได้อยู่ติ โอเคแล้วซั่น นี่ก็เครื่องมือเพิ่นยังบ่ได้เอาไปอยู่เนาะ ยังบ่ได้เอามา เผื่อเพิ่นมีงานต่อเด้ แม่ลูกอ่อน เป็นจังไดบัดนี้
เสียงแล้ว
เบิ่งแต่ว่าลูกดิ้นอยู่พุ่นลูกบ่อยู่ใช่ไหมเจ้า
ไปแล้วบ่
ใครเช่าคักกับบ่ขายเพิ่นนะ
เศร้าแล้ว เมื่อวานนี้ถ่ายสี่มื้อสี่เทื่อ
ถ่ายนั่นจักถ่ายเพิ่นยืดจ้ะ เพิ่นปีเท่าไรเพิ่นน่ะ ครบสิครบ 2 ปีแล้วบ่
วันที่ 29 เมษา
เมษา ที่ 29 เมษา
สงกรานต์
แม่นครบ 2 ปีบ่
แม่น
อันนั้นน่ะเพิ่นถ่ายยืดโตหรือว่าถ่ายเว้าเกี้ยงบางคนกะ
เก็บสมบัติก่อน
เก็บสมบัติมาเฮง กะเอาไว้บ่ต้องใช้
มีหยังก็ยัดใส่ก่อน
อันแผ่นตัวนี้หันยังใช้ได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่
โอ้คือบ่ขึ้นไปตากไว้มันหุง
ใส่มันสั่น
มันบ่ถึงบ่
ได้
เพราะว่าเฮาเก็บไว้ไปสิเดี๋ยวมันสิเสีย เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงความละเอียดของเฮือนน้องแตวก่อนค่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเพิ่นก็ถามมาได้เนาะ ได้มีเทกันเปื้อนให้น้องแตวบ่ มีงบบ่เนาะ ได้ทาสีให้น้องแตวบ่ มีค่าสร้างกะโหลแล้วบ่ <laughs> ตอนนี้เว้าในมื้อนี้เลยพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้คือยังบ่มีเด้อเนาะ ยังบ่มี คือนำสาวบุญตอนนี้มีแต่งบซื้อกระเบื้อง หรือว่าซื้อกะโหลเนาะ ในมื้อนี้เนาะ แต่ว่ามื้อหน้าไปแล้วบ่ฮู้ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยมา หรือว่าจั่งใด เฮาก็ยังบ่ฮู้ เฮาเว้าก่อนล่วงหน้าบ่ได้เนาะ โดย แต่ว่า เป็นใจของเฮาเนาะ เป็นแบบนี้ อันแบบคือว่าเฮานี่แหละ ได้ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้ว ถ้าว่าบ่ได้มีขั้นตอนต่อไปก็น้องเพิ่นอยู่แบบนี้ก็ยังอยู่ได้ นอนหลับฝันดี ถ้าบ่มีหยังเครียดเนาะแตวเนาะ ไป เข้าเบิ่งข้างพี่ดอก มีดอกอยู่บ่ ก็หัวผู้เธอสระผมบ่
บ่
เฮ้ย คือแน่นแท้
ล็อกข้างใน
โอ้ย <laughs> หลอกข้างในเนี่ยมาหาเปิดเนาะ ไอ้ก็แบบประตูช่างมาดุแท้ <laughs> เฮ้ย ไปเชื่อ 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 เฮ้ย สบายดีก่อนเลย โอ้ แกงรถมันก็มุ่นแล้วรถ สบายดีก่อน สบายดี สบายดีเบ้ย ป้าบ่ป้าได้นี่ คุยกัน เฮ้ย เฮ็ดได้บัดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้ ป้า ป้า อุ้ย ลมห่วยๆ ลมแฮงคือเก่า ได้เงินลูกซื้อลูกกุญแจนะมา เอาอะ ยังบัดนี้ ใส่บ่อยากเข้าในเฮือน มา ลองเบิ่งก่อน
เฮือนแล้ว แล้วบัดสิบ่อยากเข้าในเฮือน
เดี๋ยวไปนี่
โอ้ เนาะ โอ้ ทางอัน ทางล่างเพิ่นยังบ่ได้เจาะให้ได้เนาะ
ยังบ่เจาะแล้ว เพราะว่าอยู่ไสกะเพิ่นต้องรอถ่าไอ้เฮาติดกระโดดโลแล้วจึงเจาะบัดเดียว อ่ะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดอย่างแล้วก็ ซำนี้แล้วเฮือนเนาะ
โอ้
ซำนี้แล้ว งามซำนี้แหละ
คักแล้ว คักแล้ว
นี่แหละมันปิดเฮ็ดก่อนไว้
เปิดลองลงมา
อันนั้นแน่ นี่ห้อง ประตูห้องน้ำเด้
แล้วเอาตัวนี้ก่อน
สบาย
สบาย
ปิดตึ๊บ
ปิดตึ๊บ
โอ้
เนาะ ก่อน เปิดประตูนอน อ่ะ เดี๋ยวยังมาสอบก่อนเด้อ บัดนี้นอนแล้วบัดนี้วะ อันนี้ เอา มันมีงูจับบ่ในประตูนี่
ประตูนี่มันบ่ได้มีงู
โอ้ เป็นปิดในพี่ เออ
ตัวนี้พักไปเด้
แม่นๆ ตัวนี้ชุกเข้าเด้เนาะ
เออ เออ
มีแต่ว่าอยากฮู้น้ำลงหรือบ่ลงนี่ แต่ต้องดึงสายยางมาเปิดลงเบิ่ง
บ่ อันใส่ถังหั่น แต่ว่าแล้วเบิดแล้วบ่นี่น่ะ
มันจิกเบิดแล้วบ่
จิกเบิดแล้วก็คือบ่นั่นเบิ่ง คือบ่เทน้ำเบิ่ง
เอาถังมาดูน่ะ
แม่น มันสิลงบ่
หรือว่าจังได๋
เอาเทิง เทิง เทิง โอ้
เปีย
แล้วเจ้าไปล็อก
มาทางมาแล้วก็สายยาง
คนแฮงกันนั่นอยู่ เออ อันก็ย่านแต่น้ำมันสิอ่างกลางนี่แหละ ช่วงสิอ่างกลางแท้
แม่น
เนาะ
เอามันสิไหล มันสิไหลไปทางไหนติ
แม่น
มันเลยเสมอเลยนะนี่ ตะกี้มันค่อย
มันบ่เสมอนี่ มันอยากอ่างกลางเลยนี่ ข้อยเบิ่ง
มันงูกลางบ่
บ่ มันอยากเป็นอ่าง มันอยากอันนี้ นี่ ก็มันค่อยลงไปพุ้นก็อยู่นี่ มันจะว่ามันน้ำมันสิค้างสิหงอยู่แถวตีนเจ้านี่นะ โอ้ ลงคักปานหยัง
คือทำนี่แหละเนาะ
เนาะ อ่ะ ลาดมาอยู่ อ่ะ เปิดน้ำล้าง ลาดใส่เบิ่งเนาะ
จะออกนอกพุทธจัก
เออ ได้อยู่แล้ว ยังว่ามันสิ
มันใส่ มันสิขึ้นอยู่นี่
ว่ามันสิค้างอยู่ไสหั่นนะ ย่านว่า นี่ เห็นบ่
เนี่ยมันสิไหล
เห็นบ่
มันก็วิ่งน่ะ แต่ว่าปิดประตูบ่ได้ มันทุบบ่
เห็น มันก็ว่าย่ามันสิอ่างอยู่นี่น้ำน่ะ แต่น้องไว้ อ่ะ
เอาเปิดน้ำใส่มันก่อน อยากฮู้ ฮู้แล้ววิทย์น่ะ อะไรเจาะๆ ลงอยู่นี่ แต่ว่ามันสิลงไหลบ่บ่เนาะ
ไหลอยู่ แต่ว่าย่ามันบ่เบิด มันสิบ่ค่อยว่ามันเป็นอ่างอยู่นี่นะ
เดี๋ยวมันสิอ่างแถวนี้
แม่นเนาะ แต่มันเป็นคือเป็นอ่างอยู่นี่เนาะ ลง ย่ามันอ่างอยู่นี่ เออสีนั่นอยู่ดอกสีได้อีดอกข้าง
ได้อยู่แต่เอา
ข้างก็ได้เล็กน้อยนะ
เพื่อนั่นเพื่อติกะโลแล้วก็เพิ่นติกะโลได้เพิ่นปรับตัวนั้นเอาแบบนี้
แม่นเพิ่นสิปรับได้อยู่
ได้อยู่น้องเอ้ยเพราะว่านี่มันกำลังโจกๆลงอยู่นี่
มันก็ได้อยู่แม่น
ได้อยู่โจกๆลงเพราะว่ายังสิติกะโลอยู่แต่ว่าเสียที่อย่างหนึงบัดนี้ ประตูห้องน้ำติดกับพื้นเกิน
สิปิดบ่ได้
สิปิดบ่ได้ แต่สิติดกะโลนี่ติดได้แต่ทางในเลยมองนั้นว่าปิดประตูนี่สิปิดบ่ได้ เนาะเพราะว่า
ติดทางในกะมันทางนั้นได้จ้ะ นี่ติดได้บ่
แต่ว่านี่มันเป็นวงกบยางมันเลยเนี่ยมันโมเมนต์มัน
แม่น
แล้วมันปาดบ่ได้คือใน
ถ้าสิปาดนี่ก็ปาดบ่ได้อีก
ปาดบ่ได้อีกมันบ่คือในยังบานประตูเป็นไหม เนาะ อันนี้ก็ได้
มันต่ำมันต่ำ
โอ้แต่ว่าลูกไปแล้วนะมันไม่ได้ไปเขาพูดน้ำอะไรพี่เดี๋ยวนี้สังเกตเบิ่งพี่
อ่านปิดอยู่ บ้านนี้
อะไรเลยน้องเอ๋ย
เนาะคือสิได้แต่มั้ง
นี่มันจะอ่างอยู่นี่น้อยนึงแล้วก็เพื่อ แต่ว่าน้ำแม่นโบราณนะเขาเกิดใส่นั่นเอา
กับบ่หลายดอกอ่างกับบ่หลาย
ได้อยู่
ดึงสายยางมาเบิ่งบัดนี้
แต่ว่าสิเสียแต่นั่นอย่างเดียวบัดนี้ ถ้าติดกะโล น้ำนี่ลงอยู่เลยนี่เนาะทุกโคกนี่ลงอยู่เฮ้ยพี่น้องเลยลงนะลงนี่
มันก็ลงซำนี้แหละเนาะ
แม่น ได้อยู่แต่ว่า ทางก่อสร้างเพิ่นตะกี้หันเพิ่นเทหันก็พอดีได้ว่าเพิ่นมาปรับหม้องนี้บัดนี้
มัน
มันได้สูง
เลยนั่นมันเลยสูง
ก็สิติดกะโลบ่ได้บัดนี้หม้องนี้
มันต่ำมันติดเลย
แม่น
แต่ตอนนี้ก็ยังพอดีเพียงเลยเนาะ
ไปเพียงเลย
จุเลย จับงับกับมังดู
แล้วก็ต่อในเด้อสมมุติเด้อ
เออ นี่ มันติดพอดีเลย
ดีพอดี
แม่น
แล้วก็เบิ่งให้ช่างเพิ่นแก้ไขเบิ่ง นะน้ำไหลอยู่ตรงนี้เลย
ไหลไหล
โอ้เพิ่นเนาะเออน่ะบ่ได้ข้างนะมันไหลลงพูดอยู่โกะน่ะ
บัดเออแห้งแห้งอยู่
หมอนี่กิน
เออ
บ่มี ผ่านอยู่พื้นนี่แต่ว่าสิบ่ผ่านแต่บานประตูมันติดกับพื้นเกิน
ได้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 แต่ว่า
ผ่านแต่ว่าน้ำบ่ไหลมาบ่เลย
น้ำไหลลงเกี้ยงหมดเลย อังอยู่น้อยติดน้อยนึง
ทำนี่แหละแต่ทำนี่มันสิให้ลงมาเลยมันก็เป็นไปบ่ได้
เนี่ยบางนี่นะเออธรรมดา แต่เฮือนเราก็ยังอัง นี่
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้หั่น มันสิติดกว่าห้องนอน
แม่น
แต่เพื่อติกะโลหรือทั้งสร้างเพิ่นสิแก้ไขจังใดให้เฮาได้เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นไม้นี่เพิ่น
แต่ตัวนี้นี่ยัง มันบ่ใช่ปัญหานี่มันบ่มีปัญหาหยังนี่
ตัวนี้บ่มีปัญหานี่สมมุติว่าเพิ่นติดบ่ได้นี่เพิ่นก็ถอดอันนี้ออกมาแล้วเพิ่นเรานี่ออกนี่
เออ เพิ่นกบเข้าไปอีกก็ได้
ก็บอกได้แต่ว่าตอนนั้นเป็นยามันก็บ่ได้กัน
จักแล้วแหละเพิ่นมีวิธีของเพิ่นมันจะ
เรื่องพื้นเลยมันก็ซ้ำนี่แน่น้องเอ้ยเนาะ ได้แล้วซ้ำนี้เพื่อที่กระโดดกระโดดเพราะว่าเขาบ่ได้คัดมันเด้
แม่น
ใส่มันก็ซ้ำนี่แหละ แต่ว่า บางคน FC เพิ่นก็เคยเห็นสีมือสร้างของใดของหนึ่งแล้วมันก็ละเอียดคือ
แม่น
งานทั่วไปเนาะก็เห็นเพิ่นก็ฝีมือของก่อสร้างหรือว่าเพิ่นเฮ็ดทั่วไปเพิ่นเคยเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ซ้ำนี้คือว่า
ก็ถือว่าดีแล้ว
โอเคก็ของตูดแหละเอาเว้ย
ใช่ โคนมาแต่งหน้าแต่งตาแต่งคิ้วพุ่น
อีกจักมื้อ เอื้อยสิซื้อ กะโลมาเนาะหรือว่ากระเบื้องอะไรแต่ว่าไอ้ทางห้างเพิ่นหันเพิ่นคิดแพงนะ ถ้าเขาให้เพิ่นเอามาส่งนะ
อืม
บัดนี้หันถ้าว่ายังบ่มีค่าสร้างนั่นยังลูกยัง
เขาทยอยเอามาบ่เนาะ
สิทยอยเอามาเด้อแต่เด้อ
โอ้ยแม่นหยังนี่ เอาให้เพิ่นให้เพิ่นเออเพิ่นให้จับเอาให้ใส่มือได้หั่นเบิ่งโอ้ย
มาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำ
ไปเบิ่งน้ำไปเบิ่งน้ำไหลไป
น้ำไหลลงผ่านพื้นน้ำไหลลงสะดวกอยู่
แม่น
นี่เพิ่นก็ปรับให้แล้วเนาะ
แม่น
คือถ้าบ่เตียงเพิ่นโทรหาน้องว่านี่ว่าเพิ่นสิรับผิดชอบเป็นให้ทางบ่สร้าง
ทาบานประตูบ่
ภาษีบานเลย แต่เพิ่นฮู้แล้วบ่
พอสร้างบ่ได้มามื้อนี้
นั่น
บ่ทางบ่สร้างเพิ่นได้ฮู้แล้วบ่ว่าเจ้าได้บอกเพิ่นแล้วบอกว่าทาเลย
ว่านี่ทำแล้วเจ้ามาเบิด
โอ้
อืมแสดงว่าเพิ่นยังบ่ฮู้ โอ
ตอนแรก้นี่แหละสิไปบอกเพิ่น
อืม
มื้อนี้เขาเจ้าไปบุญแน่
อืม
ไปบุญ
อืมแสดงว่าเพิ่นยังบ่ฮู้
บุญใจ บุญบ้านหนองชัยบุญกองเข่าบอก
เลย
โอ้
แม่นบ่หรือว่าบุญ
จากแล้วหมูจากแล้วเอ้ยโอ้ใช่ไหมอย่างนี้พอสร้างคุยกันอยู่ว่าเพิ่นว่ามีบุญ
มี
แต่ว่า
อืม
บุญ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่า
แต่กับบุญใดบุญหยัง
บุญของเขา
บุญหยัง ก็มีแต่ทั้งหมดเตียงเพิ่นได้โทรหาเอื้อยแล้ว เพิ่นว่าถ้าบ่ได้มามื้ออื่นก็เป็นมื้อฮื้อ พอฟังอาการของน้องสีไซอยู่
แม่น
สิงไซเนาะบ่สีไซ
สิ่งใส่
เออสิงไซนั่นสิงไซนี่สีไซ
อืม
นะ เสียหลานหน่อยแบบนี้นะเปลี่ยนชื่อเลย
อืม
ไหนได้บอกว่าป้าเอ้ยกับถามเบิ่งทั้งพอสร้างเด้อถ้าพอสร้างเพิ่นบ่ข้าวกะอีกจักมื้อสองมื้อเฮาก็สิกลับแล้ว ถ้าเพิ่นข้าวก็ถามทั้งพอสร้างเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาน้ำก้นเท่าไหร่ แต่ว่ามาบ่พอพอสร้างเนาะ
แม่น
ว่าบอกเพิ่นว่าจังไดหรือว่าอยากได้เงินไปดิ้นบุญดิ้นศีลก่อนกะ
คำว่าเพิ่นอยากได้ก่อนจักครึ่งจักใดก็ให้เพิ่นเนาะ
จักครึ่งหนึงก่อนกะบอกเอื้อยเด้อน้องเด้อ ทางเอื้อยกับบ่เตียงได้คุยกันแล้ว เพราะว่าถ้าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังรอถ้าเอาน้ำบ่เตียงคนเดียวกะบอกเพิ่นว่าอีกจักมื้อสองมื้อบ่เตียงก็กลับมาแล้ว
เลย
เนาะนั่นแหละแล้วก็ตัวนี้หั่น1,000เพิ่นสิทาสีให้เนาะ
อันคือบาน
บาน
ประตูยังไงนะเนาะ
บานประตูแล้วก็ทาวงกบนั่นแหละแต่ทาสีตรงนี้ลงไปก็งามแหละ
เออ
โอ้ยมันทำนี้แล้วแต่เว้ย
นี่มือแล้ว
เหลือเพื่ออยู่สองคนลูกได้ดินสบาย
แม่น
แล้ว ถ้าได้
สามเพิ่นสิแล่นบัดนี้เนาะ เพิ่นเฮ้ย
เข้าไปเบิ่งอยู่ใน แล้วสาวนี่ปิดประตูเพิ่นไปหา
เพิ่นจะเข้าไปในบ่เล่นในบ่
เข้าไปซองเบิ่ง
เบิ่งอย่าว่าไปปิดเปิดประตูหนีมือเด้อโอ้
ได้ติดกระบอกกระเบื้องคนไหนเฮาสิฮู้เนาะ คือตอนนี้ FC เพิ่นก็ถามมาหลายพอสมควรว่าเฮือนน้องแต๋วมีสีมีหยังบ่ แต่ว่าในมื้อนี้เนาะยังบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่มี เรื่องสีเฮือนสีซ่านนี่คือทางสบุญหันมีแต่งบซื้อกระเบื้องหลังจากซื้อกระเบื้องแล้วมันสิเดือนนำเฮาเท่าไหร่แต่สิซื้อปูนแล้วก็
เนาะ
ทรายเพิ่มอีกเนาะแต่หลังจากหันมันสิค่าสร้างแก๊สเฮาก็ยังบ่ฮู้เพราะว่า
แม่น
เฉพาะค่าสร้างที่กระเบื้องนี่มันก็ต้องอยู่8,000ปลายเนาะ
เพราะว่าแก๊สละร้อยเนาะ
แก๊สละ100 บาทถ้าเราตรงเต้ขึ้นเพิ่นไล่หันมันก็ต้องอยู่8 82แก๊สอะ
8,200
8,200ค่าสร้างเนาะ
แม่น
แต่ ก็รอถามเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ อันนี้ก็นั่นแหละน้องเอ้ย มีแต่มีตัวอะไรสำคัญแล้วก็มีแล้วก็ชื่อกุญแจเนาะไว้เนาะ
เพิ่น เพิ่นอยากเล่นไม่กลัว
มามามาออกนอกไป
ไปมานอกพี่ไหม
เอานอกลงไป มันจะดินไม่กลัว
ห้องมันเนี่ยเดินจะบอก อืม ครับ งามเข้าไปห้องไป
ไปพี่ไป
ไป เข้าห้องน้ำป้าเพิ่น
ผู้ชายนอนเลยป่ะเดี๋ยวอุ่นได้เนาะดอกไม้เนาะเดี๋ยวเนาะ
เอ อ นี่นะหรือ
ลักนอนได้สิใช่ลักนอนก่อนมีเงินจะขึ้นน้ำหลัง ลักนอน3 คืนก่อน
เอ้า บ้านเลยก็ชวนมาผู้เฒ่าเพิ่นขึ้นเพื่อนให้ลูกให้เต้าแบบว่าลูกอยู่ไทยแต่แม่
ขึ้นนอนเอาเอง
ให้แล้วเพิ่นรักไปนอนให้ก่อน3 คืนเนาะ
แม่นก็ได้คือกัน
แล้วก็พอลูกกลับมาแต่ไทยแต่มีเงินมีคำแบบตั้งฉลองแขกใหม่
ขึ้นมาอีก
นี่แหละถ้าน้องแกอยู่กับรักขึ้นนอน3 คืนก่อนก็ได้มีเจ้ามีงาน
เจ้ากี่พุ่น
มาเอ้ยไปดอก
กี่พุ่นกี่พุ่น
สมมติเราเอ้ยเรานี่เถิงอยู่วะนี่เถิงอยู่จะได้ง่อยโต๊ะ
เอาโต๊ะแล้วมางอย บ่ถึงเก่าโต๊ะแล้วมางอย
มีไม้อยู่เอาไม้เตาะเอาก็ได้
เหมือนโต๊ะเอาโอ้ยเนาะ
ไม่ต่อ
ลำบากติดน้องเตี้ยได้นี่กะ นี่กะ
เออ
หักแล้วนี่
แบบดี เนาะ คักคัก
อัดไว้
ใส่กุญแจไว้
คนนอกห้ามเข้าคนในห้ามออก คนขี้ให้อยู่เนาะ
<laughs> นั่นนั่นป้าว่าขี้ให้
ขี้ให้
เนาะ
จะเข้าไปอีก
ไปเข้าพี่
อยากเข้าอีกคุณ
ปล่อยเข้ารถเปิดประตูไว้เพิ่นเข้าดิน
เบิ่งระวังแต่ประตูนี่
ยันแต่นายกลายไปทางเงินครัวเดี๋ยวปิดไว้เงินครัว อย่าคิด จะเป็นจะสิเป็นนั้นบอกเป็นเกย์บอกใหญ่มานะ มันจะคิดจะคิด
<laughs> นั่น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 
เนาะ
เอาบ่ซะ เอาบ่
ป้ามีปิ้งอยู่ป้าเอาปิ้งไปเอาปิ้งมาให้แม่ป้อนไปลูกไป
ไปป้าน้ำปะ
ไป
เอาน้ำปะไป
เมืองป้าเลยไป
ไปปะ ไปปะเมื่อป้าปะ
ไปเมืองป้าไป
ไปปะ
ว่าสิ
ไปปะ
ชอบปูนนี่น่าดีว่าแต่
ดีอยู่
เอามาสร้างเขามาเอาอะ
จักน้องไปครับ
เจ้าก็เก็บไว้ให้นี่ได้เด้อนี่ใช้ได้เด้อฮะ
ไปน้ำปะ
เขาขายกันกระสอบละ 2,000 พุ่นเด้นี่
ไปกับไปแลกทานมันดังกัน
แม่น เพิ่นบ่อันนั้นมาก็เอาไปให้เพิ่นแล้วนะ อืม
โอ้ ปิ้งนี่นะซื้อปิ้งแต่มาให้พวกหลานหน่อย เพราะอะไรเพิ่นอะไรให้แม่ป้อน ที่เขาต้มขนมมากกับเป็นหวัดเป็นไอ ที่ได้กินกับข้าวนี่แหละ
เออ
เนาะ ก็วันนี้พอสร้างยุด ไอ้ว่าเรายุดแต่เพิ่นก็ไงว่าแล้วพอแล้วชนตัวนี้เนาะ
หยุดไปบุญ แม่น
ก็ได้นะ บ่ได้มาวันนี้ไปถึงบุญเลยพออย่างหนึ่งก็ต้องแต่ก็ยังไม่ได้บอกพอสร้างมาทั้งมาเตียงไม่โทรมาบอกแล้ว
อืม
อ่ะกินอยู่ไอ้ก้อนลูก
เออ
เลย
เออไปแล้วเพิ่น
ไปเลย เมื่อวานนี้ยังอยู่ มันกินเมื่อวานยังอยู่
ยังวัน
เย็นแฮง
ป้าก็รวยแล้วเนาะชิ้นแห้ง <laughs> พอแล้วสัน
เออ
ชีวิตแบบพอเพียงขนาดนั้นนี่ก็บ่แม่นอีก 3 มื้อผมจักสิบ่ดี
เดี๋ยวสองคน สองคน
ไปสร้างมื้ออื่น
ก็ไปบอกเพิ่นน้องเอ้ยเพิ่นว่างกะทางหมอเตียงเพิ่นรับปากแล้วก็มาแล้วก็ถามเพิ่นที่เอ้ยบอกกันเด้อ
เออ
เลย
เพิ่นว่าจังไดกะเรื่องตัวนี้ บ่มีปัญหาบอกเพิ่นถ้าว่าจังไดก็บอกก่อนเนาะ
แม่น
ไปสันมีแต่ว่าเอ้ยสิกลับก่อนมื้ออื่นจังว่ากันเด้อ
เลย มื้ออื่นบ่ซื้อก็ได้
บ่ซื้อหยังเด้อได้
เออ
มาแต่ตัวก็หัวใจได้
ได้
<laughs>
ต้องแต่บอกเดี๋ยวบ่ซื้อหยังมื้ออื่นนี่บ่มีเงินยังบ่มีเงินอยู่ตอนนี้
เออแม่น
เตรียมไม้โครงสร้างมื้ออื่น
เออฟังเบิ่งมื้ออื่น เนาะแต่ว่าจังใดสิได้มาหรือบ่ได้มากะเบิ่งก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งสบุญกะว่าเป็นวันหยุดแน่จะเอาน้องพิงเพิ่นไปดิ้นแน่
แม่น แม่น
อาทิตย์อาเทื่ออยากพาเพิ่นไปดิ้นอันขี่หมักไซเลอร์หมักตะลูดอยู่สวรรค์
เดี๋ยวไอ้เต็ก
อยู่ไอเต็กอยู่เข้มข้องเพิ่นอยากไปอ่ะ
โอ ยคำได้เสาร์อาทิตย์แล้วก็
มื้อนี้ก็อยากไปแต่ว่าบอกว่าพอไปเวียกก่อน
แม่น
แต่ว่าเป็นวันอาทิตย์เลยหยุดจักหนึ่งมื้ออย่าว่าจังใดพังเบิ่ง
โดย
เนาะ ป้าซัน นี่ยังอยากฝาก ป้าลุงอยู่บ่
นี่
ยัง เอาสิถือไว้ถ่ะ
บ่มีไว้นะติ
ไปแต่เตะแท้
เนาะ
<laughs> บ่ต้องตกใจ ก็ ฝากขอบคุณขอบคุณทาง
เออ อายุเนาะ
เอื้อยและอ้ายแล้วก็ทาง FC หมดทุกคนเด้อที่ติดตาม
แม่น แน่
โดยอ่ะเนาะ
โดย
ยังเนาะ
ตกใจเบิ่เห็นแล้ว
ใช่
<laughs> พอแล้ว
อืม
ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมีหยังเพิ่มเติมกะรอถ่าติดตามน้ำกันเด้อคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายด
เนาะ สบายดี
โดย
ี